Like wildfire spread. And old John Sutter soon came to wish he left that stone in the riverbed. Well, they came like herds of locusts, every woman, child, and man, in their love in Conestoga, they left their tracks upon the land. Some would fail and some would prosper. Some would die and some were killed. Some would thank the Lord for their deliverance.
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ
Some would
เลี้ยงปลากันเหมือนเดิมนะครับ เลี้ยงปลากันเหมือนเดิมนะฮะ
Sutter's men.
มาเลย เมื่อวานนี้ก็พวกเหมานะฮะผู้ที่เหมาก็มาเหมากันไปนะ ตอนนี้เราเปิดเหมาทุกวันนะ2 คันขึ้นไปนะเราเปิดเหมาให้นะ ท่านต้องหาคนมาร่วมเหมาด้วยนะ ขึ้นทั่วบ่อรับประกันเลยขึ้นทั่วบ่อ นะ ขึ้นทั่วบ่อเลย นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นี่เปิดรวมกันหมดแล้วนะครับ ปลาหนังปลาเกล็ดออกได้นะฮะ เหมาปลาไซส์5 กิโลนะฮะปลาไซส์ไม่เกิน5 กิโลนี่ คันละ800นะฮะมาเลย นะฮะ มาไม่มีขาดทุนอยู่แล้วฮะ รับประกันได้เลยปลาที่นี่ไม่สาบไม่คาว นะฮะไม่สาบไม่คาว ไปแกงกินนี่สุขใจเลยนะฮะ เชิญครับเชิญครับ เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน เมื่อวานพาไปกินลมไปแลดมาเมื่อวานนี้ <laughs> ก็เท่เลย นะ อากาศที่นี่ดีมากนะฮะลมเย็นโชยสบายเลยนะ สนใจมาเลยครับสนใจมาเลยนะฮะ ตกเล่นนี่วันละ100เดียวเท่านั้นนะฮะ เน้นใช้ขนมปังบ่อนะครับ สุขสันต์วันศุกร์ครับขอให้มีความสุขกับทุกท่านเลยนะครับ